สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากันที่บ้านคุณย่านะคะ วันนี้เราจะมาเล่นกระดานลื่นนะคะ พอดีลูกพี่ลูกน้องเขามาเล่นที่บ้านคุณย่าเขาก็เอากระดานลื่นอันเนี้ยไอ้สไลด์ตรงเนี้ย เอามาประกอบกันแล้วก็เอามาเล่นกันนะคะเออฮันนาจังก็มาอีกวันหนึ่งก็ได้เล่นค่ะเพราะเขาประกอบให้เรียบร้อยแล้ว กระดานลื่นอันเนี้ยสไลด์เนี่ยนะคะ มันมีอายุนานมากเลยนะ อายุประมาณ สามสิบปีประมาณนั้นอะสามสิบปี คือตั้งแต่รุ่นโอจี้จังคุณคุณปู่เนี่ยเขาซื้อมาให้หลานเขาไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งนี่แหละ แล้วเขาก็ไปซื้อมาเออมันใหญ่มากเลยนะ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะ ผู้ใหญ่อย่างเราอายุอายุ น้ำหนักห้าสิบหกสิบกิโลนี่ก็คือแบบเล่นได้เลยอะ่ะ <laughs> กระดานไอ้สไลด์เนี่ยนะ มันมีอายุตั้งสามสิบกว่าปีแล้วก็เก็บอยู่ที่บ้านคุณย่าเก็บอย่างนั้นอ่ะเออพอถึงรุ่นลูก ก็รุ่นรุ่นหลานรุ่นหลานได้เล่นแล้วก็ถึงรุ่นรุ่นเหลนด้วยนะคะ รุ่นเหลนของของคุณย่านะคะอ่าก็ได้เล่นอ๋อเนี่ยฮานาจังเขาก็บอกเนี่ยแม่มาเล่นด้วยกันเขาบอกมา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 เล่นด้วยกัน ก็ <laughs> ลองลองลองขึ้นไปไปนั่งดูเออมันมันเล่นได้จริงๆนะ <laughs> มันเล่นได้นะตอนแรกคิดว่ามันจะพังเออมันไม่พังนะก็เล่นได้ก็เล่นกันสองคนนะสนุกโอ้ยสไลด์ใหญ่เลยเออ <laughs> นางอยากให้นางอยากให้ให้สไลด์ลงพร้อมกันแต่มันไม่ได้ไงเพราะว่ามันแคบไงเออถ้าสองคนนี้นั่งซ้อนกันนี่มันจะ มันมันมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกนะฮะเออก็เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันสไลด์ <laughs> นะก็ สนุกค่ะสนุกตอนเป็นเด็กเราไม่ได้เล่นอย่างนี้เนาะของเรานี่ไม่ต้องมาเล่นของเล่นอย่างนี้เลยเรานี่เล่นกันตาม อ่าท้องไร่ท้องนาเออตรงไหนที่มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะตรงที่มันมีเนินดินนิดหน่อยเนี่ยเราก็ไปสไลด์กันโอ้โหไม่ต้องกลัวเลอะกลัวเปียกกลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะเออเล่นได้ทุกอย่าง <laughs> นะตามคลองตามคลองเล็กๆอะไรเงี้ยเออที่เราทำสไลด์ได้ได้ได้ด้วยด้วยตัวของเราเองนะคะเด็กๆเนี่ยโอ้โหสไลด์ดินเนี่ย <laughs> สนุกมากนะแต่เด็กสมัยนี้เด็กญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ต้องเล่นแบบเนี้ยเออไปเล่นตามสนามเด็กเล่นมั่งเอ่อถ้าใครมีพื้นที่ที่บ้านหน่อยก็จะซื้อมามาเนี่ยก็ ติดตั้งที่สวนมั่งติดตั้งในบ้านมั่งอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้มันถอดประกอบได้นะ
おパピ。
แล้วก็ฮานาจังเขาก็เด็กเขาก็ช่างคิดช่างหาวิธีเล่นน่ะเนาะเขาก็เอา เอาเอ่อ พรมปูพื้นอะเอามาม้วนมาสไลด์แล้วก็ให้มันม้วนอะเออให้มันม้วนเป็นเหมือนโนริมากิให้มันเป็นเหมือนพวกเอ่อ พวกเอ่อโอซูชิอะที่มันเป็นเป็นแบบเอาเอาโนริเอา โนริมาม้วนม้วนอะเออนั่นแหละเขาก็ทำเล่นของเขาอะนะฮะเขาก็จะหาวิธีเล่นนะเออเด็กๆเขามีวิธีเล่นกันแปลกๆดีเนาะเออเราบางทีเราก็คิดไม่ได้ไงเออ
うん。じゃまじゃん。
<laughs> นะ どう？
じゃじゃーん。
あ、のり巻きできた。すごいね。あ、
パパ、もう一回のり巻きできた。ピーターパンは大嫌い、大嫌い。
นะก็เล่นสนุกดีค่ะ เวลามาที่บ้านคุณย่าเนี่ยค่ะวันวันหยุด
すごいね、のり巻き。
これを広げ
หรือว่าเทศกาลช่วงโอบงอะไรเงี้ยก็เราก็ต้องมาทำความสะอาดมาเก็บนู่นเก็บนี่แล้วก็มันก็มีเครื่องเล่นแบบเนี้ยบ้านบ้านกว้างๆนะบ้านคุณย่ามันจะเป็นบ้านโบราณมันจะมีพื้นที่กว่าบ้านเราไงบ้านเรามันแคบพื้นที่น้อย
てあげます。いきます。もう一回やってみます。
เออก็จะเล่นพวกนี้ไม่ได้ก็มาที่บ้านคุณย่ามันก็จะกว้างมันก็จะ
ひまわりチャンネルまーちゃんおーちゃん。
ตั้งแบบเนี้ย เล่นได้ก็สนุกค่ะ เออเด็กเขาก็หาวิธีเล่นไงดูเห็นไหมเขาสไลด์ชืดมันก็ม้วนไง
お、すごい。よくできたね。
จะไม่ไกล
これをこうやってやりましたよね。じゃーん。これでやってみましょう。いきます。
あ
へー。
うん、かわいい。
これを吹っ飛ばしてみます。いくよ。 <laughs>
誰が来た？来た？誰の車？なんでこんな顔。
いきます。いくよ。
うん。お、すごい。
じゃーん。
おばあちゃんに見せて。
ババのり巻き。
はい、できましたね。はい。
はい、半分に取って、はい。
はい、はい。
はい。
大きなもの見ましたね。
あー、じゃあもう一回やって。
はい、次は広げる。
広げられるの？あはは。
せーの。じゃーん。パパ、のり巻きだったのにこんなになった。
伸びた？
伸びた。
ママ、パイナップル食べた。
いきます。
はい。来てください。 <laughs> あ、早く早く、これボール行くの。
あ、来たよ、ふーちゃんのパパ。
あ、早く、もう一回やる。
早く、早く、早く。
いっせーの。あはい、行くよ。何滑っちゃうの？はい、広げて。はい、いっせーの。あ、流れてきて。はい、投げるよ。足で捕まって。はい。はい、いっせー、いっせーの。
つけた。こっちはまだ。
え、お、軽い、軽い、
ダメじゃないか、レスベリが。
軽い。もう一回力入れる。
はい。乗り出して乗り出して待ってたらさ、ね。
はい、いっせーの。あ
外れ。
はい、いっせーの。わ
また外れ。
あっち行っちゃった。はい、もう一回頑張ろう。
ママ。
車
はい、いくよ。いっせーの。
お俺の車じゃない。
あก็สนุกกันนะคะ ทั้งเล่นโนริมากิ ทั้งเล่นโยนบอล แล้วก็เล่นสไลเดอร์ สนุกดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็เก็บความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆมาฝากกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ